จังหวัดนครปฐมตำรวจทางหลวง รวบรถบรรทุกน้ำหนักเกิน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดนครปฐมพันตำรวจเอกคงกฤษ เลิศสิทธิกุลผู้บังคับการตำรวจทางหลวงพันตำรวจเอกภัคพลสุชน รักษาราชการแทนผู้กำกับการสอง กองบังคับการตำรวจทางหลวงพันตำรวจโทนโรดมยุวบูรณ์รักษาราชการแทนรองผู้กำกับสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง พันตำรวจโทวสิทธิ์มินเสนรองผู้กำกับสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงได้กวดขันผู้ได้ขับรถในลักษณะไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่นใช้ยานพาหนะที่มีน้ำหนักบรรทุกเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดใช้บนทางหลวง สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาพันตำรวจตรีกล้าสมบัติพิบูลรักษาราชการแทนสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง ร้อยตำรวจเอก เอกกฤษ ขุนรักพรหม ร้อยตำรวจโทบัณฑิต จำปาศรีร้อยตำรวจตรีอำนวยบุญทองศรีร้อยตำรวจตรีฉลาดใจแก้ว รองสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงดาบตำรวจจักรพงศ์พุทธหารดาบตำรวจจิรันธนินพิชิตชัย ปรีชาจ่าสิบตำรวจธนรัตน์นาคนาสายผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงได้ร่วมกันจับกุมตัวนายพิสิทธิ์เกตแก้วอายุห้าสิบสามปีได้ที่บ้านเลขที่สิบสองหมู่ห้าตำบลดอนพุทราอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมล้อมรถบรรทุกส่วนบุคคลชนิดสามเพลาหกล้อยางสิบเส้นยี่ห้ออีซูซุสีขาวน้ำเงินเทาฟ้าชมพูเขียวเหลืองหมายเลขทะเบียน เก้าศูนย์ ห้าเจ็ดสองเก้า นครปฐม ใบชั่งน้ำหนักห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงสีไฟปฐมวิวัฒน์เลขที่สองห้าสองหกสี่โดยกล่าวหาว่าผู้ใดขับรถในลักษณะที่เห็นได้ว่าไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่นใช้ยานพาหนะที่มีน้ำหนักบรรทุกเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด มาใช้บนทางหลวง พฤติการ ดังกล่าวตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงชุดจับกุมออกกวดขันปราบปรามรถบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดบนทางหลวงแผ่นดิน ดังนั้นขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ออกตรวจตรามาถึงบริเวณทางหลวงแผ่นดินหมายเลขส มสองสามสาม กิโลเมตรที่สามสิบหกตำบลวรมุตอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมพบรถบรรทุกส่วนบุคคลชนิดสามเพลาหกล้อมียางรถสิบเส้น ดังกล่าววิ่งมาบนถนนลักษณะมีการบรรทุกสิ่งของที่มีน้ำหนักจำนวนมาก จึงได้เรียกเข้าตรวจสอบ ระหว่าง ทางนั้นรถบรรทุกคันดังกล่าวได้ขับหลบหนีตำรวจมาด้วยความเร็วสูงลักษณะแซงซ้ายแซงขวา กับรถคันอื่นๆมีการเปลี่ยนช่องทางเดินรถอย่างกระทันหันเป็นการขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นเป็นการกระทำที่สร้างความหวาดกลัววุ่นวายตื่นตระหนกตกใจขึ้นในที่สาธารณะรวมถึงอาจทำให้สุจริตชนได้รับอันตรายจากการกระทำดังกล่าว News24 ปณิทัศน์ปณิดามามีสุภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน